สวัสดีครับ ผมชาเขียวหรือ A7 แล้วแต่พวกคุณจะเรียกเลยตามสะดวก คุณน่าจะเห็นปกคลิปแล้วล่ะว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไร เราจะมาพูดกันก่อนนะว่าโรคซึมเศร้ากับภาวะซึมเศร้ามันไม่เหมือนกันตามความคิดของผมนะ ภาวะซึมเศร้า เอาละนะ ผมจะมาพูดในเรื่องนี้ก่อนเพราะว่ามันคือหัวข้อหลักของคลิปของผมในวันนี้ คนที่มีภาวะซึมเศร้า ความเศร้าอาจจะมาเป็นครั้งเป็นคราว มันไม่ได้ร้ายแรงมาก มีอาการคล้ายโรคซึมเศร้า หรืออาจจะเป็นอาการก่อนที่จะเป็นโรคซึมเศร้า วงเล็บ ที่ผมสรุปมาคือสิ่งที่ผมเข้าใจ อาจจะมีเนื้อหาที่ผิดพลาด เพราะว่าผมก็ไม่ใช่จิตแพทย์ ผมก็แค่คนคนหนึ่ง เอาล่ะ เข้าเรื่อง คนเหล่านี้มักจะไม่ระบาย ซึ่งพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรแม่งมาระบายกัน ขออภัยครับ จริงๆ คือผมก็เข้าใจนะว่าพวกเขาระบายออกมาแล้วมันเหมือนไม่มีใครเข้าใจเขา ถูกต้องครับ ไม่มีใครเข้าใจได้ดีเท่าพวกคุณอีกแล้วแหละ ถึงเขาจะไม่เข้าใจ 100% นะ แต่ผมก็อยากให้ลองคิดนะว่า อย่างน้อยคุณก็ได้ปล่อยมันออกมา จากความอึดอัด เก็บไว้คนเดียวมันไม่ดีหรอกครับ พวกเราคือมนุษย์เหมือนกัน พวกเรารับรู้ พวกเราเข้าใจกัน โลกนี้มันไม่ได้มีใครใจดีกับคุณมากหรอก แต่ว่า อยากให้คุณลองมองโลกในแง่ดีบ้าง แล้วทุกๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเองครับ หืม อะไรนะ พวกคุณคิดว่าผมแค่พูดอย่างนี้มันดูง่ายใช่ไหม จริงๆ ผมก็เคยเป็นเหมือนพวกคุณมาก่อนนั่นแหละ และไม่มีใครเข้าใจผมเลย ผมไม่กล้าแม้แต่จะระบายออกมาด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้คุณที่ยังดูคลิปผมอยู่ทุกๆคนตรงนี้ คุณยังมีผมหรือคนอื่นๆเสมอ หา safe zone ของตัวเองนะ อาจจะเป็นผมหรืออาจจะเป็นพ่อคุณแม่คุณ สมุดเกม การฟังเพลง ทุกอย่างนี้มันคือ safe zone ของคุณหมดเลย แค่คุณจะเปิดใจยอมรับมันหรือเปล่า แล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ไม่ช้าก็เร็ว See ya
แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ส่ง fan art มาให้ผมนะครับ ทุกงานน่ารักมากจริงๆ
In a world of your imagination.